บริษัทเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจแล้วก็ดีหมดแหละ ผมจะชื่นชมทุกๆบริษัท แต่ผมเอามาเป็นข้อเปรียบเทียบเชิงตำนานนะครับ ก็คือ 22 ปีที่แล้ว มีบริษัทเกิดขึ้น 1 บริษัท ชื่อว่าสุขีเดิม เป็นของคุณหมอมั่น นะครับ เมื่อ 17 ปีที่แล้ว เข้าไปที่ 18 ละนะครับ ก็มีบริษัทดีๆ 1 บริษัท ชื่อกิฟฟารีนก็คือคุณหมอต้อย เมื่อ 11 ปีที่แล้วก็มีอีกหนึ่งบริษัทที่ตั้งใจนะครับ ชื่ออมตะ เริ่มขายน้ำมันรำข้าวก่อนเอ็มสตาร์ด้วยซ้ำแล้วก็ทำยอดไปถึง 3,600 ล้าน เมื่อ 7 ปีที่แล้วมีบริษัทหนึ่งบริษัทเกิดขึ้นแล้วกระแสดังมากเลย ก็คือบริษัทเอ็มสตาร์ซึ่งมีคุณหมอหมอละพากับหมอพนิน จนกระทั่งมียอดธุรกิจเนี่ยมากกว่า 4,900 ล้านต่อปี ซึ่งถือว่าขึ้นแรงมากเลยนะครับ ผมดูเชิงสถิติย้อนหลัง 4 บริษัทเนี้ยมีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกันอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือ 4 คนนี้เจ้าของเป็นคุณหมอ ทั้งหมด ข้อ 2 4 คนนี้ที่มาเปิดเคยเป็นตัวแทนเหมือนเรามาก่อน นี่คือองค์ประกอบที่ผมวิเคราะห์นะครับ คราวนี้พอเราย้อนมาดูเนี่ย ทำไมบริษัทที่เจ้าของเป็นหมอทำไมต้องกลายเป็นบริษัทระดับพันล้านด้วย นี่คือโจทย์ที่ผมตั้งคำถาม พอเรามาลงลึกลงไปจริงๆเนี่ย เราพบว่า ผมพบเลยนะว่า เวลาที่เราพาเด็กอายุ 3-5 ขวบมายืนเรียงกันสัก 20 คน แล้วถามหนูๆเหล่านั้นว่าหนูโตไปอยากเป็นอะไรลูก เด็กก็จะตอบว่าอยากเป็น
หมอ
ครึ่งหนึ่งจะตอบว่าอยากเป็นหมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เด็กไม่ได้เข้าใจ
เออ
ว่าหมอคืออะไร อาจจะรักษาคน แต่ทำไมเด็กถึงตอบว่าอยากเป็นหมอหมด เพราะว่าคำว่าหมอคือวิชาชีพที่ฝังอยู่ในความเชื่อของคนไทย ว่าอาชีพนี้คืออาชีพที่ดีที่สุดในความรู้สึกของคนไทย โตไปเลยอยากให้ลูกเป็น ฉะนั้นบริษัทที่เจ้าของเป็นหมอ เลยกลายเป็นบริษัทระดับพันล้านทั้งหมด แต่จะกลายเป็น
อืม
2,000 ล้าน กลายเป็น 5,000 ล้าน กลายเป็น 7,000 ล้าน อันนี้แล้วแต่การบริหาร แล้วแต่องค์ประกอบ แต่กลายเป็นพันล้านทุกบริษัท แต่ไม่ใช่แค่หมออย่างเดียว มันมีองค์ประกอบอีกข้อหนึ่งเพราะเคยมีหมอบางคนคนสองคนที่มาเปิด แต่ไม่มีประสบการณ์ในเครือข่าย
อืม
สุดท้ายเปิดมาแล้วก็ไปต่อไม่ได้ พอเรามาดู 4 บริษัทเนี้ยพันล้านหมด
อืม
และมีประสบการณ์ในเครือข่าย
และเป็นหมอ
ทำไมเขาถึงเป็นกลายเป็นพันล้าน เพราะว่าบางครั้งธุรกิจนี้เป็นธุรกิจละเอียดอ่อน กระทิงแดง ก็เคยเปิดเครือข่ายก็โตพักเดียวแล้วก็ไม่โต ล็อกเล่ก็เปิดบริษัทชื่อ L Direct สหพัฒนพิบูลก็เปิดเครือข่ายชื่อ SDI สหพัฒน์รวยไหมครับ ฐานการเงินเป็นแสนล้านอ่ะ SDI มา 5 ปีทำไมไม่โตครับ วันนี้เครือข่ายเป็นงานละเอียดอ่อนที่เป็นงานเกี่ยวกับคนและต้องอาศัยความเข้าใจ ต้องพัฒนาคนได้ แต่หลาย ๆ บริษัทเปิดมาที่ไปที่ไม่โตเพราะไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณไง เพราะเขาไม่ได้เคยทำเครือข่ายมาก่อน ในขณะที่หมอ 4 คนนั้นเคยทำมาก่อน ก็เลยทำให้เขาปั้นบริษัทจนกลายเป็นบริษัทระดับ เป็นพันล้านต่อปีได้ คราวนี้พอผมมาวิเคราะห์ประธานบริษัท คุณหมอสิทธวี คุณหมอสิทธวีนะครับมีประสบการณ์ในเครือข่าย 16 ปีเต็ม ทำธุรกิจเครือข่ายมา 16 ปีเต็ม เป็นหมอที่หลงรัก ในอาชีพเครือข่าย พี่หมอทำเครือข่ายที่ตาฮิเตียนโนนิน้ำลูกยอโมรินดา นะครับ มีรายได้ติดอันดับ 1 ใน 4 ของประเทศไทยที่มีรายได้สูงสุด และเป็น 1 ใน 2 ระดับ founder สถาปนา ซึ่งมีรายได้มากกว่า 1 ล้านบาทต่อเดือน ต่อเดือนนะครับ ต่อเนื่องมา 6 ปีเต็ม แต่พี่หมอเจอปัญหาสินค้าตัดราคารุนแรงในร้านขายยานะครับ พี่หมอมาอยู่เอเจล นะครับ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพี่หมอก็ประสบความสำเร็จรายได้เดือนหนึ่ง2,700,000 บาทต่อเดือน คือสำเร็จกว่าเดิมครับ เดือนละ2 ล้าน 7องค์กรมากกว่าแสนคน แล้วเอเจลสมัครโค้ชหนึ่ง40,000นะครับ แล้วองค์กรเป็นแสนคน พี่หมออยู่มาอีก 5 ปี ก็เจอปัญหาภัยคุกคามอีก เวทแผนเปลี่ยนปรับโครงสร้างแผนอีกนะครับ พี่หมอก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่บริษัทนี้บีฮิป ก็ที่มีข่าวอะครับไมเคิลก็อยู่ใต้องค์กรพี่หมอ แต่พี่หมอก็ควบคุมไม่ได้ไงนะครับ พี่หมอแตะรายได้เดือนละ1.3 ล้านไประดับ diamond นะครับ ก็อยู่มารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยถึงปัจจุบันคือ 16 ปีเต็ม พี่หมอเป็นนักขายตรงดีเด่น สมาคม TDSA ได้ถ้วยนักขายตรงดีเด่น TDSA แต่สิ่งหนึ่งที่พี่หมอหายไปก็คือสิ่งนี้ครับ รับเครือข่ายมาเป็นร้อยร้อยล้าน แต่ passive อยู่ไหน นี่คือสิ่งที่พี่หมอตั้งคำถาม ทำงานหาเงินอะไรก็ได้ครับ แต่พี่หมอบอกว่า พี่หมอ มองเห็นองค์กร หลายคนที่สำเร็จได้หลาย ๆ แสนแล้วไปออกรถเบนซ์มาไปออกบ้านมา สุดท้ายพอบริษัทมีปัญหาเนี่ยร่วงลงมาเนี่ย ทุกคนก็ต้องเป็นหนี้เป็นสิน เพราะการออกรถมาสร้างภาพ พี่หมอเลยบอกว่า พี่หมอถามผม ตอนนี้นั่งคุยกันเลย พี่หมอบอกว่า เชื่อไหมว่าถ้าพี่หมอย้ายไปบริษัทที่สี่มีบริษัทมาทาบทามพี่หมอหลายบริษัทเลยโมนาวี อะไรกัดก้ากัดก้าไม่รู้นะครับ ชื่อคล้ายๆมาดากัสการ์เลย เป็นอย่างเงี้ย เป็นบริษัทใหญ่ๆมาทาบทามพี่หมอ คิดว่าถ้าพี่หมอย้ายไปเนี่ย พี่หมอจะแตะเดือนละล้านไหมครับ
แต่
คนที่เคยสำเร็จมาขนาดนี้แล้วมีทีมตามด้วย ถ้าเราดูที่นี่นะครับ ผู้นำที่มาเนี่ยเคยเป็นทีมงานพี่หมอมาหลายคนเยอะมากๆเลย ทีมตามผมดูคนผมดูจากการมีคนตามไหม สำเร็จเป็นล้านแต่ไม่มีคนตามก็ไม่น่าเชื่อถือ แต่นี่คือมีคนตามมาหมดอะพี่เจี๊ยบนพรัตน์รายได้เกือบล้านก็ตามพี่หมอมาจากเอเจลต่อ คือทุกคนตามมา พี่หมอบอกเชื่อไหมถ้าพี่หมอย้ายที่ที่สี่พี่หมอก็แตะเดือนละล้านบาทได้ อีก ภายในไม่เกิน1 ปี เพราะพี่หมอมีกลุ่มองค์กรอยู่ แต่พี่หมอบอกว่าพี่หมอเหนื่อยกับการที่จะต้องเห็นองค์กรขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้passive พี่หมอเลยเกิดแรงบันดาลใจสูงสุดในชีวิต ด้วยการที่บอกว่าผมด้วย inspiration intention และ inspiration ของผมนี่คำพี่หมอเลยนะ ที่นั่งคุยกับผมด้วย intention และ inspiration ของผม ผมอยากเป็นคนที่มีคุณค่า วันนี้ผมอายุ 50 แล้ว ผมอยากสร้างบริษัทด้วยแรงบันดาลใจของผมจริงๆ และให้ทุกคนอยู่แล้วอยู่ได้ยาว นะครับนี่คือแรงบันดาลใจที่ผมนั่งคุย ผมเจาะไปถึงประวัติพี่หมอตอนเด็กเอาความสนิทกับพี่นพกิจ คือผมถามเลย สนิทกันระดับไหนครับ อะไรเงี้ยแต่บางคนคิดลึกนะเป็นอันนี้คู่นี่แล้วแบบ
ไม่ใช่
คือพี่นพกับพี่หมอก็เล่าว่าสนิทกันมา43ปี44ปีละตั้งแต่ป.เตรียมตั้งแต่สมัยเด็กอ่ะ จนเป็นเพื่อนกันจนถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วผมถามเคยทะเลาะกันไหม คู่ผมไม่เคยทะเลาะกันเลยครับ แล้วพี่นพก็เล่าบอกพี่นพเนี่ยเป็นพ่อสื่อที่ทำให้พี่หมอแต่งงานกับภรรยาที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันเนี้ย
อืม
สรุปคือเคลียร์เรื่องไม่ใช่เป็นเกย์แน่ๆไป <laughs> คือผมถามไงเพราะว่าผมอยากรู้เพราะว่าบางทีปัญหาหุ้นส่วน
เออ
มันเป็นเรื่องที่ต้องไอ้นี่แต่พอเราดูระดับความสนิทโอ้โห43ปี
ใช่ เออ
ผมถือว่าผ่านเลยเนี่ยครับ
เคลียร์
จุดหนึ่งเลยครับประธานบริษัทมีประสบการณ์ตรง เข้าใจเราจริงๆนี่คือข้อหนึ่งที่ผมมองและสถิติก็คือสถิติเคยบอกไว้ว่าหมอเปิดเครือข่ายพันล้าน
ไป อ๋อมัน
สถิติบอกไว้ว่าหมอที่มีประสบการณ์ในเครือข่ายทำบริษัทยังไงก็โตแล้วหมอที่มีประสบการณ์เดือนละล้านมา3ค่ายนี่คือคนแรกในประเทศไทยที่มาเปิดยังไม่เคยมีเลย ที่แตะเดือนละล้านแล้วมาเปิดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคือจุดแรกที่ผมมองเลยนะครับข้อที่2ครับอันนี้เวลาเราไปสปอนเซอร์นะสมมติเราคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์ สินค้าเยอะสาขาเยอะ สาขาเยอะ ผมขออนุญาตขยายความเรื่องตัวสินค้าเยอะก่อนเยอะในความหมายเนี่ยคือจะมีไปคอนเซปต์แบบกิฟฟารีนเลยอะครับอนาคตจะมีสินค้าหลากหลายกระทั่งไปถึงตลาดปุ๋ย สารเสริมประสิทธิภาพจะมีหมดเลยมีทั้งหมด5กลุ่มเนาะ อาหารเสริมเครื่องสำอางของใช้ส่วนตัวพวกสบู่ยาสีฟันของใช้ภายในบ้านเช่นน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มซึ่งออกมาแล้วนะครับแล้วก็กลุ่มผลิตผลทางการเกษตร ผมอะรอเกษตรเลยอะผมรอเลยดูหน้าตาผมเนี่ยจริงๆน่าจะออกแนวเกษตรจ๋าเลยแต่จริงๆผมไม่มีเพื่อนครอบครัวทำเกษตรเลย ไม่มีแม้แต่คนเดียวในตระกูลที่ทำเกษตรเลยนะผมอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเป็นตระกูลไม่ทำเกษตรแต่ ผมรู้ว่าเกษตร200,000 ล้านครับ ผมรู้ว่าประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรครับแล้วเราสร้างเครือข่ายแล้วถ้าเครือข่ายเราขยายออกไปอ่ะแล้วไปเจอบางคนที่แบบเอาไปลงในไร่
อืม อืม
สั่งซื้อทีล้านหนึ่งอ่ะโหทีมงานเราอยู่ได้ไหมครับ ผมเห็นภาพเลยอะว่าถ้าเกษตรออกนี่โอ้โหมหาศาลเลยสินค้าเยอะแล้วเป็นสินค้าที่ คือแค่บอกว่าหมอมาเปิดอะคนก็มั่นใจแล้วใช่ไหมโหแต่ยังบวกเราดูมาตรฐานสินค้าด้านหลังนะครับ IAF GMP ISO ฮาลาล SACTP คือโอ้โหมาตรฐานครบหมดอะคือโอเคเราก็อุ่นใจละแต่ไม่ใช่แค่นั้น สินค้าบางตัวอย่างคอลลาเจนใส่สารที่ได้รับรางวัลโนเบล อย่างตัว L-arginine ที่กระตุ้นเรื่องของการหลั่ง growth hormone ในตอนเด็กเราเอาไปคุยง่ายขึ้นไหมครับคือไม่ใช่แบบเอ้ยคอลลาเจนทั่วไปก็มีแต่เวลาผมแนะนำผมบอกยังไงรู้ไหมสินค้าตัวนี้คือ growth hormone กระตุ้นการหลั่ง growth hormone คุณ และมีคอลลาเจนเป็นตัวแถม ผมคุยแบบนี้เลยนะคือไม่ได้คุยว่านี่คือคอลลาเจนบอกนี่คือสารกระตุ้นการหลั่ง growth hormone พี่ซื้อไปเนี่ยพี่เซลล์พี่จะอ่อนเยาว์กระตุ้น growth hormone ตอนเด็ก แล้วก็เอาดีท็อกตบคู่ไป นะครับประมาณนี้ก็จะจัดเป็นเซตอย่างที่บอกเนาะ4กล่องหรือ6กล่องคือคอลลาเจน2ดีท็อก2หรือคอลลาเจน4ดีท็อก2นะครับจัดเป็นเซตเลย สินค้าเยอะครับ เชื่อไหม เวลาเราออกไปวันนี้ผมลง detail ให้เผื่อเราเจอ เราจะเจอบางคนครับที่ถามเราบอก ลองตั้งคำถามเขาดีครับ ถ้าจะเปิดตลาดสินค้า A B C กลุ่มไหนดีสุด A คือคนมีตังค์ B คือคนปานกลาง C คือคนที่อาจจะมีเงินน้อย กลุ่มไหนดีสุดครับ เชื่อไหมครับ ใครทำยี่ห้อไหนเขาตอบแบบนั้น สังเกตได้เลย ลองไปคุยกับคนทำ Amway Nu Skin Unicity นะครับ อันนี้ผมเอ่ยเขาเป็นบริษัทที่ดีนะ เราไม่พูดเชิงลบนะ แต่ถามคนบริษัทเหล่านั้นเขาจะตอบว่าน้องน้องก็ทำตลาดกับกลุ่ม A ดิ กลุ่ม A ไฮโซ มีตังค์มีสมอง เขามีความคิด ถึงจะเป็นคน 20% ของประเทศ แต่เป็นกลุ่มมีความคิด พอผมไปถามกลุ่มคนที่เขาทำเอ็มสตาร์ทำกิฟฟารีนทำซูเหรียญทำอะไรเขาจะตอบว่าก็เปิด B กับ C สิ ก็กลุ่มนี้ตั้ง 80% ของประเทศแล้วต้องการโอกาสในชีวิตอ่ะ
อืมอืม
ผมบอก ผมทำธุรกิจครับทำไมผมต้องเลือกว่ากลุ่มไหนครับ ก็เปิดได้ทุกกลุ่มสิ
เอาหมด
ทำธุรกิจต้องเปิดได้ทุกกลุ่มเพราะเราอาจจะไฮโซ มีเพื่อนไฮโซแบบมีตังค์แต่downline บางคนอาจจะไม่มีเงินไง เพราะนั้นสินค้ามันต้องเจาะทุกกลุ่ม จะเจาะ A ได้มาตรฐานต้องสูง มาตรฐานต้องสูงครับ ต้องมีมาตรฐานอันนู้นอันนี้แล้วมีpaper รับรองชัดเจน ถึงจะเจาะ A ได้ไม่งั้น A ไม่เข้า จะเจาะ B กับ C ได้ ราคาสินค้าต้องไม่ถึงขนาดแพงเกินไปอ่ะ ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ B กับ C อยากจะเอื้อมไปจับมันแล้วเอามาใช้อ่ะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสินค้าเยอะก็ต้องตอบโจทย์เรื่องการรองรับ A B C ด้วย บวกกับสาขาเยอะ ผมชอบสาขาที่ SUCCESSMORE แนวทางการเปิดสาขา ตั้งแต่สาขาที่ 4 เป็นต้นไป ก็คือเชียงใหม่ สาขาหนึ่งที่เปิดคือ ที่เปิดพร้อมกันเลยนะ คือหาดใหญ่กับกรุงเทพเปิดแล้วนะครับ หาดใหญ่กับกรุงเทพเปิดแล้ว สาขาที่ 3 คือ อุดร อยู่ในห้างบิ๊กซีนาดี นาดีเลยครับทำอะไรก็เพาะปลูกดีนะฮะนาดีบิ๊กซีนาดี สาขาที่ 4 คือเชียงใหม่ เชียงใหม่จะเป็นลักษณะ Pick and Pay คือเข้าไปเสร็จเป็น service center เลย 1 มีห้องประชุมให้เรา ซื้อของ one stop ที่นี่ 2 เดินหยิบของลงตะกร้า แล้วตึ๊ดๆคะแนนได้เลย นี่คือสาขาแรกที่เป็นความโชคดีของคนเชียงใหม่มากๆเลย เสียดายว่าน่าจะเป็นกรุงเทพเนาะ คือพี่หมอปรับกลยุทธ์เพราะว่าบอกว่าสาขาเนี่ยมันต้องออกแนวแบบกิฟฟารีนแบบแอมเวย์คือง่ายเดินเข้าไปหยิบของลงตะกร้าได้เลย ก็เลยเริ่มปรับตั้งแต่สาขาที่ 4 เพราะฉะนั้นเราอดใจเรานิดนึง เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนเชียงใหม่ แต่ว่าเราก็เชื่อมเพื่อนเชียงใหม่ให้เขาโชคดีได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสินค้าเยอะสาขาเยอะครับ นี่คือจุดเด่นเลย ปีนี้จะเปิด 6 สาขา เราทันนะครับ สาขาที่เปิดพร้อมกันคือมีกรุงเทพบวก
กรุงเทพ หาดใหญ่
หาดใหญ่ สาขาที่เปิดต่อมาคือ
เชียงใหม่เอาอุดร
อุดร สาขาที่เป็น Pick and Pay ที่แรกคือ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ และต่อมาจะเปิดระยอง กับพม่า ไม่รู้อันไหนจะขึ้นก่อน แต่พี่หมอเพิ่งไปพม่ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คือไปดูแล้วนะครับ คิดว่าพม่าน่าจะขึ้นก่อน นะครับ ส่วนระยองตอนนี้ผมกำลังแบบโอ้ขมักเขม้นในการฟอร์มทีมจังหวะนี้เลย สายงานใต้พี่ท็อปนะครับ ตอนนี้ที่จันทบุรีรวมประมาณ 50 คน แม่ทีมของ Neo Life ตัดสินใจขยับ move มา เพราะว่าเห็นโอกาสตรงนี้คนคนนี้เป็นคนที่แบบพาคนไปเที่ยวต่าง เที่ยวในประเทศนี่แหละ แต่เที่ยวได้ 200 คน เนี่ยคือจังหวะเวลาคือแบบเขาพาคนไปเที่ยวเยอะขนาดนั้นอ่ะ ซึ่งเขาขยับมาเขาต้องเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าระยองเปิดนะครับพี่เนี่ยอย่างพี่ท็อปก็วางแผนตีจากจันทร์ลงมา ทีมผมอีกกลุ่มหนึ่งก็ตีจากชลบุรีขึ้นไป เนี่ยคือเราวางแผนกันอย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้ เชียงใหม่เราก็มีแล้วก็มีระดับคุณหมอเข้ามานะครับ ในทีมเราประมาณ 8 คน ผมไม่เคยขึ้นเชียงใหม่เลย แต่ผม connect ด้วยอินเทอร์เน็ต ด้วยไลน์ด้วยการโทรคุย แล้วเชื่อมไปก็จะมีคนดูแลให้เราที่นู่นเลย แล้วก็อุดรก็มี 7-8 คนนะครับ ทุกคนก็สามารถขยายจังหวัดเหล่านี้ได้ แต่อย่าวิ่งรอบนะ ย้ำนะครับ อย่าวิ่งแบบโอ้โหทั่วประเทศ พยายามดูเรื่องของค่าน้ำมันด้วย เครือข่ายไม่ได้หมดจากค่าอะไรนะครับ มันหมดจากการบริหารของตัวเราเอง นะครับ เพราะนั้นเราดูดีๆนะครับ manage ดีๆ อันไหนฝากได้ฝากก่อนนะครับ โอเค อ่ะ นี่ 6 สาขาเยอะ แล้วก็ข้อ 3 ครับ คุณธรรม จริยธรรม โคตรสำคัญเลย คือตอนที่ผมมาตอนแรกนะครับ ถึงแม้ว่าองค์กรผมจะช้ำมาบ้าง แต่ผมก็มีคนไง คือเรามาแบบเฮ้ยทีมตามเรามาประมาณ 40 กับ 50 คน ก็มานั่งกันตอนยังไม่ตัดสินใจลงเลยนะ หลังจากคุยกันเสร็จปุ๊บรอบ2เนี่ยผมก็คุยกับทีม ทีมก็อาการเหี่ยวๆกันนะเนาะแต่คนก็เหี่ยวคือไม่กะเดินเต็มที่หรอก แต่ผมก็น่าจะพอมี power อะเราก็แยบถามคุณหมอบอกว่า คุณหมอครับ ตอนนั้นยังไม่เรียกพี่หมอนะ ปัจจุบันก็เรียกพี่หมอละสนิทกัน คุณหมอครับ ผมมามีองค์กรมา ถ้าเกิดว่าองค์กรผมต้องมาเริ่มใหม่ ผมก็บางคนเขาก็ช้ำกันมาเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่จะทำให้องค์กรผมไม่ต้องเปิดรหัส หรือว่าทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นไหม ผมถามตรงๆเลย คุณหมอบอกว่าสิ่งที่คุณหมอยึดมั่นที่สุด ก็คือคุณธรรมและจริยธรรม คุณหมอเข้าใจสิ่งที่คุณพัฒเจอมาจากบริษัทเก่า แต่ถ้าคุณหมอสนับสนุนคุณพัฒแต่บางคนที่เขาเดินเข้ามาแล้วเขาต้องมาควักเงินสมัครปิดโค้ดเอง นั่นคือการมี double standard แล้วถ้าคุณพัฒเจอบริษัทแบบนี้ที่เขามามี double standard กับคุณพัฒคุณพัฒเชื่อได้เลยว่าเขาก็จะไปลำเอียงกับบางทีม แต่สิ่งที่คุณหมอยึดมั่นคืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความมั่นคงระยะยาว คุณหมอ จะมุ่งมั่นกับสิ่งนั้น และจะไม่ให้มีอะไรมากระทบกับ standard ที่คุณหมอตั้งไว้ ประมาณนี้ สรุปก็คือไม่มีอะไรให้เลย ทั้งที่ความจริงผมมี power ในขณะที่ผมเดินไปบางบริษัท บางที่เขามี support ด้วยนะ บางที่บอกให้รถตู้เรา1คัน ให้เราไปขนคนระดับเนี้ย คือให้รถตู้เราเลยนะครับ แล้วให้เราขนคน ไม่นับว่าบางบริษัทบอกว่าเอ้ยมีค่าวิทยากรบรรยาย 50,000 60,000 อะไรเงี้ยให้เราเป็นรายเดือนนับไปกี่เดือน แต่ผมไม่ได้เลือกจาก offer ไง ผมเลือกจากที่ที่ผมทำแล้วผมจะพาคุณไปสำเร็จและอยู่ยาวได้ นี่คือสิ่งที่ผมมอง เพราะฉะนั้นวันที่ผมมาครับมันสะท้อนได้เลยว่าขนาดเรามาแบบมีทีม แล้วตอนนั้นบริษัทก็ผมทำมา4 เดือน บริษัทก็เพิ่งเริ่มอ่ะคนก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าอันนี้สรุปให้พวกเราฟังเลยนะ คือเราเป็นทีมที่อาจจะมาหลังทีมอื่นเขาเยอะมาก แต่ตอนนี้ Market Share ในเชิงของคน กลุ่มเรามี Market Share ประมาณ 11% จากทั้งประเทศแล้ว รวมๆ 600 คน ในระยะเวลาแค่ประมาณ 4 เดือน แต่ยอดขายในกลุ่มเราขึ้นถึง 30% เกือบ 2 ล้านบาทนะครับ บริษัทตอนนี้ยอดเฉลี่ยประมาณสัก 6-7 ล้านละ นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ อันนี้ก็คือความที่เกิดจากความสามัคคีและความตั้งใจมุ่งมั่นของพวกเราจริงๆทำให้ Market Share เราพุ่ง แล้วก็ผมก็เรียกว่าได้รับเกียรติเนาะ ก็อาจจะเป็นความมั่นใจเวลาที่เราไปคุยกับใครว่า ผมเป็นวิทยากรงาน Inspiration ครั้งที่ 2 ของบริษัทที่จัดนอกสถานที่ เราก็เอาตรงนี้ไว้เป็นจุดขายนะครับ ว่าเอ้ย ทีมเราเป็นทีมที่ Market Share สูงมากแล้วก็ยอดขายสูงนะครับโอเค คุณธรรมจริยธรรมนะครับ เลยไปนิดนึง นี่คือสิ่งที่พี่หมอบอกว่าพี่หมอจะจัดการจริงเรื่องปัญหาตัดราคา ต้องไม่เกิด ต้องไม่มีปัญหาการตัดราคา แล้วก็ต้องทุกอย่างนะครับจะต้องทำออกมาแบบไม่มี double standard คือทุกคน standard เดียวกันหมด ยุติธรรมเท่าๆกัน นี่คือ 3 ข้อครับ ประธานสินค้าแล้วก็คุณธรรม บริษัทที่จะยาว ต้องมี 3 ข้อนี้ครับ ที่เขาเรียกกันว่าที่นี่เขาชอบพูดกันว่า 3 ต้องนะครับ 3 ต้องต้องมีประธานที่มีประสบการณ์และบริหารเอง ต้องมีสินค้าเยอะสาขาเยอะ ต้องมีคุณธรรมและจริยธรรม บริษัทถึงจะยาว ต่อมานะครับ อันนี้จดอันนี้เราจดไว้สปอนเซอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ผมลบนะ ต่อมาคือความแตกต่าง ของ SUCCESSMORE ไอ้สามต้องสามโตก่อน เหตุผลที่ทำให้บริษัทนี้โต คืออะไร นี่คือสิ่งที่ผมนั่งคุยกับคุณหมอมา กลยุทธ์ วิสัยทัศน์ และการสร้างแบรนด์ คนใหม่เราไม่ต้องไปเน้นพวกนี้นะฮะ นี่คือสำหรับ special จริงๆเวลาเราไปเจอคนเครือข่าย กลยุทธ์วิสัยทัศน์และการสร้างแบรนด์ ลองจำหลักไว้นี่พี่หมอพูดให้ผมฟังนะ แบรนด์จริง ๆ มีอยู่ 5 ข้อ CEO แบรนด์ แบรนด์บริษัท Corporate Brand โทษที CEO แบรนด์คือแบรนด์ประธาน Corporate Brand คือแบรนด์บริหาร หรือว่าแบรนด์ภาพลักษณ์บริษัท Product Brand Product Brand แบรนด์สินค้า Leader Brand แบรนด์ของผู้นำ แล้วก็ System Brand องค์ประกอบบริษัทที่จะโตจะมี 5 ข้อนี้ เรามาวิเคราะห์ดูนะครับ เราไม่ไปโจมตีเขานอกจากเปรียบเทียบมาดู M Star กันเนาะ M อย่าง M Star อย่างเงี้ย CEO แบรนด์คือใครครับ หมอละพาหมอพันนิน สองคนนี้ลงมาทุ่มเทลงมาสอนงานจนทำให้เกิดศรัทธาเห็นไหมครับ CO1 แข็งไหม แข็ง corporate brand เป็นไงครับโอ้โหบริษัทเปิดมาสาขาอาจจะยังไม่เยอะในตอนนั้นแต่อู้ขยายอเมริกาขยายญี่ปุ่นบางคนบอกสร้างภาพแต่ไอ้สร้างภาพเนี่ยครับที่ทำให้ขึ้น 5,000 ล้าน นะครับ product brand นึกถึงเอ็มตานึกถึงอะไรครับ น้ำมันรำข้าวเห็นไหมเราบางคนไม่เคยทำยังรู้จักเลยเนี่ยก็คือเขาสร้างแบรนด์ตัวน้ำมันรำข้าวได้ดีกับแบรนด์ที่ถ้าคนอยู่จะรู้ว่ามีการทำ PR ที่สยามพารากอนตลอดก็คือแบรนด์แอสนี่เขาสร้างอยู่2อันมาดู Leader Brand นึกถึงใครในเอ็มสตาร์ครับ ต่อให้คนไม่เคยเข้านะถ้าอยู่ในเครือข่ายจะได้ยินแว่วๆว่าหลิน เคยได้ยินไหมฮะบางคนไม่เคยเห็นหน้าเลยทำไมชื่อหลินมันเข้าหูวะอะไรอย่างเงี้ยหลินทอมธเนศ เงี้ยทอมธเนศโอเคประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Leader Brand System Brand สังเกตนะ System Brand M Star Cover Together Together Plus นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยสุดท้ายปัญหาที่เกิดคือการ cross line นี่ออกไหมครับนี่คือจุดตายที่ทำให้เขาเนี่ยขึ้นไป 5,000 ล้านแล้วตกมาเพราะว่าเดี๋ยวสายนั้นย้ายไปอยู่สายนี้อุ้ยสายนี้แบรนด์ดีกว่ามี CD ฟังแล้วโดนใจกว่าก็ย้ายอันนี้เรียกว่าโอ้เนี่ยเขามีทั้ง4ข้อไงเขาถึงขึ้นไปเกือบ 5,000 ล้านไง แต่ตายข้อนี้ไงครับมาดู Unicity กันเราลองมาประเมินกัน นึกถึง Unicity นึกถึงอะไรครับ เชื่อไหมครับนึกถึง Lamborghini ก่อน
อืม
จริงไหมอยู่พูดถึง Unicity ภาพ Lamborghini หลายๆคันจอดUnicity นึกถึงอะไรอีกดารามาทำเยอะมีพอพัทรพลไปทำมีอ้อนเกวลินไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะนึกถึงสิ่งเหล่านี้ System Brand เขาแข็ง ก็คือ Unipower แล้วมีอยู่แบรนด์เดียวทั้งบริษัท นะครับ ต่อมาอะไรครับ Leader Brand ละสาคำแบรนด์อะไรแบรนด์นี่แหละนะฮะละสาคำแบรนด์ Product อะครับ คอลาฟิล เห็นไหมคุ้นๆคอลาฟิลเนาะ Unicity ใครเป็นเจ้าของ Unicity ครับ
อืม
ในห้องนี้มีใครรู้บ้างครับ ผมยังไม่รู้เลยครับ ใครฝั่งบริหารใครเป็นฝ่ายผู้บริหารครับ เห็นไหมเขาไม่ได้ชู2แบรนด์นี้ พอเราประเมินเสร็จปุ๊บเขาก็ยังโตได้เลยทั้งที่เขามี3แบรนด์แต่บางบริษัทเชื่อไหมไม่มีทั้ง5แบรนด์เลยอะ ไม่มีอะไรเลยอะพอมาวิเคราะห์ SUCCESSMORE ดู CEO แบรนด์ชัด เห็นไหมครับ Corporate Brand บริษัทเพิ่งเปิดแต่ระบบทุกอย่างครบหมดโบชงโบชัวแฟ้ม นำเสนอครบหมดเลยอะนะครับ Corporate Brand Product Brand อะไรครับ เอ้ยคอลลาเจนเอ้ยเราโดดเด่นเว้ยเริ่มมีดีท็อกนะครับกำลังพยายามสร้างแบรนด์เป็น5กลุ่มอยู่เห็นไหมครับ System Brand ที่นี่มีระบบเดียวคือ Code Master นะครับ เป็นระบบเดียวกันหมดเลยใช้ร่วมกันหมดเลยนะครับอาจจะมีทีมบ้างทีมนี้แต่ว่าระบบเดียวกันหมดเลยจะไม่มีการแยกระบบนะครับแล้วก็ Leader Brand พี่หมอจะสอนในหลักสูตร25หลักสูตรเนี่ยนี่คือหลักสูตรแรกนะ ที่ชื่อ Y เนี่ย Y ยังขนาดเนี้ยผมเข้าไปแล้ว4หลักสูตรบอกโคตรเทพเลยอ่ะ2 3 4นี่บอกโอ้เทพมากนะครับก็อันนี้ก็คือ System Brand อ่ะพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บ นี่คือกลยุทธ์วิสัยทัศน์และการสร้างแบรนด์ การจัดทริปไปล่องเรือแบบ 3x ง่ายๆอ่ะ3คนคือจริงๆมันง่ายนะ ถ้าเราเข้าใจแล้วทำจริงๆนะครับ ทุกคนจะเป็นแม่ทีมจะเป็น Ruby เป็น Emerald หรือจะเป็นคนใหม่เพิ่งสมัครก็ 3x เท่ากัน เพราะนั้นแฟร์ๆนะครับ คนที่ทำงานทุกคนได้ไปหมด แฟร์ๆเลย กลยุทธ์วิสัยทัศน์และการสร้างแบรนด์ข้อ 2 ครับ People Development นะครับ ระบบพัฒนาคน ที่เนี่ยเข้าใจเครือข่ายจริงๆ เพราะว่าต่อให้เราขายได้เยอะ หรือชวนคนมาได้เยอะ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะขยายต่อได้ทำไม่เป็นน่ะ หรือสอนวิธีการเยอะมาก วิธีคิดสุดยอด แต่ภาวะผู้นำไม่ขึ้นน่ะทำไปก็เลิกอยู่ดี แล้วบริษัทส่วนใหญ่ทำได้เต็มที่แค่นี้ เอาแบบเทพๆเลยนะครับ อย่าง M Star เลยนะ วิธีการสุดยอดมากเลย มี center คอยสอนเราตลอดมีซีดี วิธีคิดสุดยอดเลยเข้าไปหูบรรยากาศงาน The Winner คน 20,000 คน แต่คนเหล่านั้นได้รับวิธีการกับวิธีคิดเต็มเหนียวเลยครับ แต่ไม่มีคอร์สดึงพลังเรา ให้ภาวะผู้นำเราขึ้น ซึ่งภาวะผู้นำจริงๆมันมี 5 ระดับอะครับ เห็นไหมสุดท้ายอัดผู้นี้ไปให้ตายก็เลิก เพราะภาวะผู้นำไม่ขึ้นไงครับ และหลายบริษัทเป็นแบบนี้หมด มีแค่ไม่กี่บริษัทในประเทศจริง ๆ ที่สามารถดึง lead พัฒนาผู้นำขึ้นมาได้ และบริษัทส่วนใหญ่ต้องใช้ outsource หมดเลย ใช้แอนโทนีโรบินอย่างเงี้ย ใช้คอร์สแลนด์มาร์กอะพาทีมงานไปเรียนแลนด์มาร์คเท่าไหร่ครับพี่คุณเข้าเรียน เป็นหมื่นๆเหมือนกันเนาะ
แรก15,000พวกที่สอง 21,000
ใช่ครับ นี่คือคอร์สที่จะดึงศักยภาพคนไงจำเป็นต้องพาคนไปดึงศักยภาพขึ้นไงครับ แต่วันนี้ภาวะผู้นำ5ระดับดึงได้ด้วย MD เราอะ MD เราสามารถดึงศักยภาพคนให้เราได้อะครับ เราคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน SUCCESSMORE อะเราอ่านตรงนี้ขาดเราจะบอกโอ้โห ต่อให้บริษัทหนึ่งขายได้เดือนละ500,000เลยเราโคตรเก่งเลย กับบริษัทนี้ขายไม่ต้องเก่งเลยขายได้แค่เดือนละ 5,000 ซื้อกินเองก็ได้ แต่มี 5,000 คนอะที่ทำได้อะไงก็โตครับ เท่าไหร่ครับ 5,000 50,000 500,000 5 ล้าน 25 ล้าน เห็นไหมครับ 25 ล้านกับ 500,000 ต่างกันเยอะไหมเนี่ยครับ คือระบบการพัฒนาคนที่นี่สุดยอดมากๆเลย เป็นที่แรกที่ผมทำมา 4 เดือนแล้วองค์กรผมยังไม่เห็นใครหลุดอ่ะ โคตรแปลกเลยอ่ะ ปกติทำไป 3 เดือนเริ่มละ หาย เลิก เฟลที่นี่ไม่เห็นใครหลุดแปลกมาก คือ 4 เดือนแล้วอะนะครับ สุดยอดจริงๆสำหรับคอร์สที่นี่ แล้วก็ 3 คือเขาเรียกว่า communication ที่ดี แต่ผมเรียกว่าสิ่งนี้ครับ การสื่อสารของบริษัทก็คือการรับฟังเสียงสมาชิกนี่แหละ โคตรสำคัญเลย บริษัทที่นี่รับฟังสมาชิก มีการตั้ง advisory board และเปลี่ยนคนสลับกันทุก 6 เดือน คนที่แบบเป็นคนที่แบบเสียสละเพื่อบริษัทดูแลภาพรวมก็จะได้เชิญเข้าไปเป็น advisory board นะครับ ล่าสุดผมก็ ก็มีโอกาสพี่หมอก็เห็นว่าเราตั้งใจก็มีโอกาสได้ทาบทามเราเข้าไปสู่ Advisory Board ละก็ไปประชุมกับเขาหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนรุ่น Advisory Board จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะมีพวกเรานี่แหละที่ได้เข้าไปอยู่ใน Advisory Board กันหลายคนเลย รับฟังเสียงสมาชิกครับ บางบริษัทไม่รับฟังเสียงสมาชิกเลย คือออกโปรโมชั่นขายของไม่มี PV อย่างเงี้ยครับ สมาชิกก็ตายสิ แต่ผมไม่เอ่ยว่าบริษัทไหนนะครับ รับฟังเสียงครับ นี่คือ 3 โตครับ บริษัทจะโตต้องมีสิ่งนี้ ต่อมาครับ 3 ต่าง ความแตกต่างของ SUCCESSMORE แล้วครับ ข้อที่ 1 คือแผนการตลาด เดี๋ยวผมจะผ่าให้เลยนะครับ ว่าแผนเป็นยังไง ข้อที่ 2 คือระบบ Code Master Code ใช้คำว่า CODE นะครับ แปลว่ารหัส master นะครับ Code Master ก็คือระบบเดียวกันทั้งบริษัทที่บริษัททำร่วมกับผู้นำและ 3 ครับเรียกว่าวัฒนธรรม การเรียนรู้ เพื่อสอนต่อ ที่นี่จะไม่สอนให้คนแค่เข้าไปปรบมืออย่างเดียว แต่จะสอนว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนเนี่ย เราจะนำไปสอนคนที่เขาเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราได้ยังไง ให้เรียนรู้วิธีการไปสอนนะครับ แผนการตลาดที่อุดจุดบอดแผนการตลาดที่เคยมีมา ระบบที่ผู้นำทำงานร่วมกับประธานและ MD ร่วมกันสร้างระบบขึ้นมา คือ Code Master แล้วก็วัฒนธรรมการเรียนรู้เพื่อนำไปสอนต่อ นี่คือ 3 ความแตกต่าง ทั่วไปก็เรียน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  ที่นี่คือเรียนแล้วต้องเอาไปสอนนะ จะมีกระบวนการสอนให้เราสอน สอนให้เราเป็นเหมือนเป็นครูอะครับ สามารถเอาไปสอนได้โอเคครับ นี่คือ 3 ความแตกต่าง ผมจะเจาะข้อสุดท้ายด้วยแผนการตลาดโดยใช้เวลาประมาณ รวดเร็ว 10 นาทีจบแล้วนะครับ จะได้ไม่ดึกกันนะ เร่งเต็มที่เลยนะครับ ผมจะผ่าแผนเลยนะครับ ถ้าจดได้จดนะ เพราะว่าการผ่าแผนเนี่ยทำให้เรารู้แผนไปในตัวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นบางคนอาจจะยังไม่แม่นแผนเนี่ยจะเป๊ะเลยนะครับ จุดเด่นข้อที่1นะครับ